สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของ JPXThailand อีกเช่นเคยครับ แล้วก็เจอกับอั๋นอธิวัฒน์ผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดของบริษัท JPX ประเทศไทยจำกัดครับ วันนี้ฮะร้อนมากครับ แต่ว่าเราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยครับ เป็นเคสแอร์เคลื่อนที่ของ JPX จาก สอง ค่าย สอง แบรนด์ดังนะครับ ด้านขวามือของผมก็จะเป็น จาก So Design นั่นเองนะฮะ แล้วก็ด้านซ้ายมือของผมเนี่ยครับจะเป็นของ Wildlife นะครับร้าน Gowithus นะฮะ ก็สามารถติดต่อทั้ง สอง ร้านตัวแทนจำหน่ายของเราได้นะเราไม่ได้ขายเองนะครับ แต่ว่า สองร้านนี้ครับเขาผลิตสินค้าที่มีคุณภาพมาเพื่อจัดจำหน่ายให้กับทางลูกค้าโดยเฉพาะสำหรับที่ต้องการใส่เคสแอร์เคลื่อนที่ของ JPX นะครับ แล้ววันนี้ที่ผมต้องมารีวิวเจ้าเคสแอร์เคลื่อนที่ JPX ทั้ง สอง แบบเนี่ยนะฮะก็เพราะว่าเนี่ยฮะตอนนี้ เรารีวิวกันตอนร้อนๆเลยนะครับ เรามาดูกันครับว่าถ้าเราใส่เคสแอร์เคลื่อนที่ JPX ไปแล้ว ในขณะที่แอร์ทำงานในสภาวะอากาศที่ร้อนแบบนี้นะครับ เคสแอร์เคลื่อนที่จะส่งผลต่อการทำงานของแอร์เคลื่อนที่ JPX หรือไม่เดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาครับคุณผู้ชมถึงเวลาที่เราจะต้อง test แอร์เคลื่อนที่เต็มระบบจริง ๆ แล้วนะครับ เราจะเปิดแอร์สองตัวพร้อมกันนะครับ โดยมีทั้ง สอง เคสที่อยู่ด้านซ้ายมือและขวามือของผมนะฮะเราจะไม่ทำการถอดแอร์เคลื่อนที่ออกจากเคสและทำการเปิดนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเปิดแอร์เคลื่อนที่ JPX เคสของ Wildlife นะครับไว้ด้านนอกนะครับก็คือเปิดแอร์เคลื่อนที่เป่าเย็นเฉพาะจุดมาที่ตัวผม โดยที่แสงแดดจะกระทบกับเคสของแอร์เคลื่อนที่และกระทบกับแอร์เคลื่อนที่ JPX ด้วยนะครับ แต่อีกหนึ่งตัวจะตั้งด้านนอกเหมือนกันนะครับ เคสนี้เป็นเคสของ So Design นะฮะก็สังเกตนะครับว่าแสงแดดก็กระทบกับเคสเหมือนกันตอนนี้อุณหภูมิเนี่ยครับอยู่ที่ สี่สิบเก้า องศาแล้วนะฮะก็คือเคสร้อนมากๆเลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะสลับหน้ากากนะครับเอาเฉพาะลมเย็นเข้าไปในเต็นท์นะฮะและเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าประสิทธิภาพของแอร์เคลื่อนที่เมื่อใส่เคสไปเนี่ยจะมีผลอะไรไหมความร้อนจะสูงไหมแอร์จะตัดการทำงานหรือไม่เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไปเลย อ่ะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมเปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ที่เราเปิดตัวนี้นะครับของ Wildlife เราจะเปิดเย็นเฉพาะจุดนะครับ สังเกตนะฮะ พื้นผิวของตัวเคสเนี่ยครับจะโดนแสงอาทิตย์ตลอด ตัวนี้นะครับ So Design เดี๋ยวผมจะทำการเปิดเครื่อง ตัวนี้สลับหน้ากากและเอาเฉพาะลมเย็นเข้าเต็นท์นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณสัก สิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีนะฮะ เราจะ run แอร์จนถึงสี่โมงเย็น นะครับ เราจะเปิดไว้นะครับ ให้ความร้อนเนี่ยโดนมากๆ ร้อนมากๆ เพื่อดูเลยครับว่าสุดท้ายแล้วจะมีปัญหาหรือไม่ ถ้ามีปัญหาก็จะบอกว่ามีปัญหาครับ แต่ถ้าไม่มีปัญหาเคสนี้ผ่าน นั่นแสดงว่าทั้งสองเคสทั้งสองรูปแบบนี้สามารถใช้กับแอร์เคลื่อนที่ JPX ได้ โดยที่ไม่ต้องถอดออกนะครับ เพราะว่าข้อดีของ เจ้าสองตัวนี้นะครับ ก็คือจะยกง่ายครับเนี่ยครับเวลาที่เรายกไปไหนเนี่ยเราก็ยกได้เลยนะครับ แล้วก็เคสสองตัวนี้ออกแบบมาเพื่อกับลูกค้าสายแคมป์โดยเฉพาะนะฮะก็จะมีที่ใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นช่องใส่นู่นใส่นี่นะครับ และสามารถมีซิปเนี่ยครับที่ถอดออกแล้วก็ ประกอบกับชุดสองท่อได้ด้วยเมื่อลูกค้าต้องการใช้เต็มระบบนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เราทิ้งไว้ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ช่วงเย็นๆครับผมบายจวบ มาครับคุณผู้ชมตอนนี้บ่ายสองนะฮะโดยประมาณเราก็เปิดแอร์ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงตอนที่เปิดคลิปตอนแรกนะฮะตอนนี้เราก็ test แล้วแล้วก็ดูเนี่ยครับว่าการทำงานของแอร์เคลื่อนที่ JPX เนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะตอนนี้โดยรวมแล้วยังทำงานได้ปกติดีทุกอย่างนะครับ ตอนนี้ผมเปิดไว้แล้วก็หลายชั่วโมงแล้วตอนนี้อุณหภูมิลมส่งเนี่ยครับเปิดเย็นเฉพาะจุดอุณหภูมิลมส่งเนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบแปดจุดห้า นะฮะ แอร์ยังทำงานได้ปกตินะครับของเคส Wildlife นะครับตัวนี้เป็น So Design ครับ เราสลับหน้ากากเอาลมเย็นเข้าเต็นท์ก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันนะครับ ตอนนี้จะสังเกตว่าแดดเนี่ยร้อนมากเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้เราสลับหน้ากากเอาเฉพาะลมเย็นเข้าเต็นท์นะครับ ตอนนี้แดด ก็กระทบกับตัวผ้าเต็นท์โดยตรงนะครับ อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบเจ็ด องศา แต่อุณหภูมิภายในนะครับ ภายในเต็นท์ของ Snow Peak ตัวนี้นะฮะอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบเก้า องศา เราต่อแบบท่อเดียวนะครับ เอาเฉพาะลมเย็นเข้าเต็นท์เพราะฉะนั้นลมเย็นที่เข้าไปเนี่ยก็จะออก ไปด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำชุดดูดอากาศระบบสองท่อเพื่อ return ลมเย็นภายในเต็นท์กลับเข้ามาทำความเย็นอีกทีหนึ่ง และตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีปัญหาสำหรับเคสของแอร์เคลื่อนที่ทั้งสองรุ่นนะครับ ทั้ง Wildlife แล้วก็ So Design นะครับ ตอนนี้ สองโมงเดี๋ยวสักประมาณสัก สี่โมงเย็นนะครับ ผมจะเริ่มมาดูอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็จะ run แอร์ไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวตอน สี่โมงเย็นเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับ ไป คุณผู้ชมครับตอนนี้ สี่โมงแล้วฮะเราก็ test ประสิทธิภาพการทำงานของแอร์เคลื่อนที่ JPX เรียบร้อยแล้วที่ใส่เคสแบบนี้นะครับทั้งสองรุ่นตอนนี้ฮะสี่โมงแดดร่มแล้วนะครับ วันนี้นะครับ run แอร์ตลอดระยะเวลาหนึ่งวันเนี่ยครับก็ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับตอนที่ร้อนมากๆเนี่ยสรุปให้ฟังนะครับทั้งสองเคส สามารถใช้แอร์เคลื่อนที่ JPX แบบไม่ต้องถอดเคสได้ในขณะที่แอร์ทำงานตอนกลางวันหรือว่าร้อนมากๆนั่นเองนะฮะอ่าโอเคคุณผู้ชมมีมาฝากอีกครับตัวนี้ครับเป็นกระเป๋าพัดลม ยี่สิบ นิ้วของ So Design แล้วก็ Wildlife นะครับตัวนี้นะฮะทั้งสองแบบเนี่ยครับก็ออกแบบมาเพื่อกับพัดลม ยี่สิบ นิ้ว JPX โดยเฉพาะเลยฮะก็ตัวนี้ครับก็เป็นอุปกรณ์สำหรับสายแคมป์นะครับพกพาง่ายเคลื่อนย้ายสะดวกนะครับก็มีหูหิ้วให้ด้วยทั้งสองอันเลยนะครับเปิดออกมานี่เลยก็จะเห็นพัดลม JPX อยู่แบบนี้นะครับก็ในกระเป๋าเนี่ยครับก็จะมีซิปด้วยนะครับสามารถใส่อุปกรณ์เสริมได้ตัวนี้ก็จะมีที่แขวนอุปกรณ์สำหรับสายแคมปิ้งด้วยนะครับก็สะดวกพกพาง่ายก็ต้องฝากของเพจ So Design แล้วก็ Wildlife ไปด้วยนะครับเนี่ยฮะก็พอใส่ ซิปปิดสนิทแล้วนะครับ ยกง่ายเคลื่อนย้ายสะดวกมากๆเลยครับนี่นะครับ ทั้งสองตัวนี้นะครับดีไซน์หรูดูทันสมัยมากมีสองแบบให้เลือกก็ติดต่อทั้งสองร้านนี้ได้เลยนะครับอ่ะโอเคหมดเวลาลงแล้วครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยฮะสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย